อยู่กรุงเทพไม่เจ็บ ไม่จน อยู่อุบล มงคลมั่งมี อยู่ราชบุรีไม่มีเปื้อนงก อยู่นครนายกปีชงแคล้วคลาด อยู่เมืองตราดญาติมิตรเกื้อกูล อยู่สตูลใจบุญสุนทาน อยู่เมืองกาญการงานสำเร็จ อยู่ภูเก็ตเพศภัยพ่ายแพ้ อยู่เมืองแพร่บุญแต่ปาง อยู่สมุทรสาครเงินทองไหลมา อยู่ยะลาหน้าตาหล่อเหลา อยู่พะเยาพระเจ้าอวยพร อยู่แม่ฮ่องสอนขอให้คลาดแคล้ว อยู่สระแก้วเพลิดเพล้วเพลวพรัน อยู่นครสวรรค์ปัญญาเลิศล้ำ อยู่บุรีรัมย์สมดังใจจิน อยู่สุรินทร์ทรัพย์สินเพิ่มพูน อยู่เพชรบูรณ์อย่าทุกข์อย่างเคย อยู่เมืองเลยเดินทางปลอดภัย อยู่สุโขทัยอย่าได้ตรอมตม อยู่นครปฐมผู้คนรักใคร อยู่เชียงใหม่โรคภัยตีจาก อยู่เมืองตากอย่ามีอาวรณ์ อยู่ชุมพรลูกน้องเกงขาม อยู่สมุทรสงครามสูงยาวเข่าดี อยู่สระบุรีคนดีผีคุ้ม อยู่ชัยภูมิสูงศักดิ์ยศถา อยู่อยุธยาเมตตาปราณี อยู่นนทบุรีไม่มีที่สอง อยู่ระนองครอบครัวเปรมปรี อยู่อุดรธานีไม่มีกิเลส อยู่ศรีสะเกษเกษมสุขศรี อยู่กระบี่พอมีพอกิน อยู่กาฬสินธุ์หมดสิ้นภัยพาน อยู่สมุทรปราการไร้ความราคี อยู่ลพบุรีมีแต่อำนาจ อยู่โคราชงามดังเทพี อยู่สุพรรณบุรีชีวิตเพลิดเพลิน อยู่อำนาจเจริญการเรียนสำเร็จ อยู่กำแพงเพชรหมดเคราะห์ทุกเศร้า อยู่ฉะเชิงเทราความเหงาเบาบาง อยู่ลำปางห่างไกลระทม อยู่นครพนมอุดมสมบูรณ์ อยู่ลำพูนคู่แข่งถอยหนี อยู่เพชรบุรีดีทั้งชีวิต อยู่พิจิตรสุขนิรันดร อยู่สกลนครผู้คนค้ำชู อยู่หนองบัวลำพูพ่อแม่สุขสาร อยู่บึงกาฬเจริญก้าวหน้า อยู่สงขลาอายุยืนนาน อยู่เมืองน่านสนุกสุขแสน อยู่ขอนแก่นมีแต่เงินทอง อยู่ระยองหล่อรวยเลิศฤทธิ์ อยู่อุตรดิตถ์อยู่ถึงร้อยปี อยู่จันทบุรีไม่อ้วนไม่อวบ อยู่ประจวบร่ำรวยพลอยเพชร อยู่ร้อยเอ็ดไม่ถูกย่ำยี อยู่สุราษฎร์ธานีสวยสดงดงาม อยู่สารคามเจ้านายเมตตา อยู่พังงาคนรักข้างกาย อยู่หนองคายมีแต่ราศี อยู่ปัตตานีประสบสมหวัง อยู่เมืองตรังมั่งคั่งร่ำรวยดี อยู่อุทัยธานีถูกหวยรวยโชค อยู่พิษณุโลกโศกดับลับหาย อยู่เชียงรายได้เป็นเศรษฐี อยู่ชลบุรีสุขประภัสสร อยู่นครสุขภาพดี อยู่ปราจีนบุรีศัตรูพินาศ อยู่นราธิวาสความรักเบ่งบาน อยู่มุกดาหารผู้ใหญ่อารี อยู่ปทุมธานีไร้ผู้รานรอน อยู่ยะโสธรสุขทุกราตรี อยู่สิงห์บุรีครบเครื่องเปรื่องปราด อยู่ชัยนาทดังใจหมายปอง อยู่อ่างทองสวยใสไร้พุง อยู่พัทลุงสวัสดีปีใหม่ชัยโยชัยโย